สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้ครับ พาพี่น้องมา หาห่างหนูครับพี่น้อง เบิ่งอาวุธเฮาครับ ได้กับเหล็กครับ กับเหล็กประมาณสิบหลัง กับบ่วง ประมาณสิบหลัง เหยื่อข้าวสารคือเก่าครับ ข้าวสารล้วนๆเลยนะครับมื้อนี้บ่มีข้าวเปลือกผสมเลยครับ เป็นข้าวสารอย่างเดียวบ่มีข้าวเปลือกครับพี่น้อง ไม้ก็สิหาใส่นำข้างสา มีสาอยู่นี่ครับ เบิ่งนำข้างสานำหญ้ารกๆนี่แหละครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับว่าสิหมานบ่ครับ นี่ครับพี่น้องหลังแรก นี่หลังแรกอยู่ในป่านี่แหละครับ เป็นฮอยขวดกินอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่าเป็นหนูใหญ่หรือหนูน้อยครับ เอา รอลุ้นกันครับพี่น้องสิหมานบ่ครับเหยื่อข้าวสารเฮา ไปครับใส่ต่อครับ ครับทางเป็นแปลนครับพี่น้อง หลังนี้ใส่บ่วงครับ ใส่บ่วงครับพี่น้องอยู่ข้างสา พอมีฮอยอยู่ครับเดี๋ยวใส่ก่อนครับ ใส่เทิงบ่วงเทิงกับสลับกันไปครับ ทางใหม่ๆอยู่ครับพี่น้อง ลงมากินน้ำข้างสานี่ครับพี่น้อง นี่ครับใส่มาได้หลายหลังแล้วครับ เอาเดี๋ยวใส่สักก่อนครับพี่น้อง เทิงกับเทิงบ่วง จังค่อยไปรอลุ้นเบิ่งตอนยามครับว่าสิมานบ่ครับ ครับพี่น้องมาพ้อพรานใหญ่ครับ <laughs> มาพ้อพรานใหญ่พรานโยครับพรานล้านเพิ่นมาใส่คือกันครับ
ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง
แต่ว่าของเพิ่นนี่อิหยังนี่
ขี้ไต้
สูตรขี้ไต้
ขี้ไต้ <laughs> สดขี้ไต้เอา
อืม ครับลองเบิ่ง
อืม
ว่าอันใดสินั่น
สูตรใดสิมานครับพี่น้อง
อืม
ก๋วยเตี๋ยวสูตรมันสำปะหลังครับ
แม่ <laughs> มีหอดมัน โอ้ เบิ่งกันครับมื้อแลง
นะมา รุ่นมือแรง
ว่าสิมานบ่ มาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญครับบ่ได้นัดหมายกันครับ
อันนี้ก็ห้ำครับผม
โอ้มีทุกสูตรวะเมียเพิ่น
อืม อันนี้กับแก้มดอกนี่
<laughs>
ใส่ละอันน้าฉีดติ๊กติ๊กมากิน
นี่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 
บ่ล่ะมีฮอด
ส่วนพี่หอนหัวเชีย
หัวเชีย เอาไปใส่ลงเบิ่งดู
ใส่หลายก็เขาเหรอครับ
เพราะว่าเขา เดี๋ยวเอาข้าวสารให้กูโบใส่ยังไง
ใส่ใส่
เอาเอานี่
เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันมื้อแลงครับพี่น้องว่าสิมานบ่สิออกมายามครับ
เอามอง
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ มื้อนี้ครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมา หาอยู่หากินครับ พาพี่น้องมายาม กับดักหนู กับไอ้บ่วงใส่ไว้เมื่อวานนี่ครับ ประมาณสิบกว่าหลังนี่ล่ะ เมื่อคืนก็บ่ได้มายามครับพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มายาม ยามยามมื้อเช้าทีเดียวเลยครับ ไปเบิ่งกันว่าสิมานบ่ เหยื่อข้าวสาร กับดักเหยื่อข้าวสารสิมานบ่ครับ กับบ่วงครับ เสียดายอยู่ครับเมื่อคืนบ่ได้มายามจักสิเป็นจั่งใด เอาไปเบิ่งกัน ว่าสิได้ขัวได้อ่อมบ่ครับ ไปครับพี่น้อง หลังแรกครับ หลังแรกที่ใส่ให้เบิ่งล่ะครับพี่น้องอยู่นี่ล่ะ หือกลับหาย กลับหาย กลับหาย เห็นแต่เสียก พี่น้อง โอ้ย ลั่นบ่ถูก เข้าก็หมด โอ้ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวขอใส่ไว้ก่อน สิบ่กู้ดอกครับ หลังนี้ อยู่ไสครับพี่น้อง นี่แนวหมาย แนวหมาย อยู่นี่ แต่ว่าคือบ่เห็นบ่วงครับ บ่เห็นบ่วงครับพี่น้อง โอ้ย บ่วงเสียไสน้อบาดนี้ หาก่อนครับพี่น้อง หึ เสียงดิ้น เสียงดิ้นครับพี่น้อง เสียงดิ้น อู้ อู้ ลากมาพี่ ลากมาพี่ อู้ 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 ไงบักไงครับพี่น้อง บักไงบักไง อู้ อู้ ปาด ลากมาบักไกลพุ่น ใส่ไปพุ่นครับ เอา อันละครับพี่น้อง เดี๋ยวขอจัดการก่อนครับ ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมาน ไปครับ ไปยามต่อครับ บ่วงเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือกลับอยู่ สามหลัง นี่ครับ ไปเบิ่งกันครับ ครับ ยังไม่ทันมีหยังครับ หลังนี้ หลังนี้ก็บ่ มีหนูเข้า หนูบ่เข้ากับเลยครับมื้อนี้ หลังสุดท้าย ท้ายก็บ่มีหยัง ไปครับ ครับพี่น้องสรุปผลงาน ได้หนูตัวเดียวครับ ตัวหนึ่งครับถืกบ่วงครับพี่น้อง กับบ่เข้าเลยครับมื้อนี้ บ่มักข้าวสารบ่ แต่ว่าถ้าเก่าก็เอาข้าวสารล่ะครับมาใส่ เบิ่งครับ ได้ตัวหนึ่ง ใหญ่เติบอยู่พอได้ขัวครับพี่น้อง เอาถือว่าหมานอยู่ครับได้แต้มหนึ่ง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ มักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็เข้าบ้านก่อน ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ